สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเสียบคางเอ้ยไม่ใช่คางหมึกเอ็นแก้วนะครับเอ็นปลาหมึกแก้วนะครับเนาะเอ็นแก้วปลาหมึกนั่นเองครับนี่ผมชั่งมาแล้วนะครับดิฟหนึ่งกิโลนะครับผมชั่งมาแล้วนะครับผมแยกชั่งออกมานะครับยังแข็งโป๊กอยู่นะครับเพิ่งเอาออกมาจากห้องเย็นนะครับเพื่อนๆเฮ้ยอะไรวะวันนี้พูดผิด <laughs> เพิ่งเอาออกมาจากตู้ฟิตนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวเราก็มาละลายน้ำกันเออวันนี้แปลกเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมาละลายนะครับเพื่อนๆตอนตอนนี้มันยังแข็งอยู่นะครับทุกคนเนี่ยครับเอ้ยวันนี้ชอบพูดผิดว่ะทุกคน <laughs> นี่นะครับมันก็แข็งนะครับขาวๆใสๆแบบนี้ก็ของมาโอเคนะครับถือว่าของมาสวยเนาะถ้าของมาขาวใสแบบนี้นะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องนี่ละลายน้ำนะครับเพื่อนๆอาจจะล้างสัก สามสี่ น้ำก็ได้นะครับเนาะล้างให้มันสะอาดนะครับตอนแรกเราก็ต้องละลายน้ำก่อนอ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปถ้ามันละลายเสร็จเดี๋ยวผมจะมาหั่นให้ดูนะครับอ่าหั่นไอ้ตัวนี้มัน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 ไม่ตายตัวนะเพื่อนๆนะนี่ครับถ้ามันใหญ่ผมก็หั่นสองหั่นสามอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ใช้ไม้เบอร์ใหญ่นะครับใช้ไม้เบอร์ใหญ่นะไอ้ตัวเนี้ยครับไม่ใช่ไม้ไม้เบอร์ยี่สิบสี่นะครับไม้เบอร์ยี่สิบสี่เซนไว้เสียบสิบบาทนะครับใช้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  <laughs> ใช้ไม้เบอร์สามสิบนะครับเบอร์ใหญ่นะครับนี่ครับก็ซอยสองซอยสามครับซอยง่ายๆเพื่อนๆกะเอานะครับโลหนึ่งนะครับไอไอเอ็นแก้วนี้ต้นทุนมากิโลละไม่ถึงห้าสิบบาทเนาะเราได้ขายได้กิโลละร้อยก็พอพอแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะเราเอาไปประกอบร้านเราให้มีลูกค้ามีตัวเลือกหลากหลายขึ้นนะครับขายของบางอย่างเราก็ไม่ต้องเน้นกำไรเยอะนะครับเนาะเน้นให้แตกต่างนะครับให้เหนือคู่แข่งนะครับถ้าเราสักแต่จะเอากำไรนี่มันก็ไม่โอเคนะครับธุรกิจเราทำยาวนะครับเนาะเราทำเราทำยาวนะครับไม่ใช่ทำปีสองปีนะครับเนาะนี่ครับก็เสียบไปครับกำไรน้อยกำไรมากก็ช่างมันนะครับก็เพื่อนๆที่ฝึกหัดทำก็ดูตามคลิปนะครับเสียบสักสามประมาณห้าชิ้นนะครับผมเสียบไปครับเอ็นแก้วครับไม้ใหญ่นะเพื่อนๆนะไม้ใหญ่นะครับนี่ครับก็จะเสียบประมาณนี้นะครับถือว่าไม้ใหญ่นะครับก็ไม่เอากำไรเยอะเนาะเพื่อนๆจะเสียบให้มันได้สักอ่าเดี๋ยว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 เรามานับตอนท้ายคลิปเนาะครับแต่ผมจะเสียบเป็นไม้ใหญ่เลยนะครับยี่สิบบาทนี้ถือว่าคุ้มเลยครับนี่ครับก็จะเสียบไม้หนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะครับถ้าชิ้นมันเล็กผมก็จะใส่ห้าชิ้นเนาะมันก็เสียบง่ายนะเพื่อนๆนะมันอยู่ที่เราซอยนะครับที่เรากะเอานะครับว่าเราจะเอากำไรเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับอืมสำหรับผมผมเอาไม่เยอะนะครับไม้จะค่อนข้างใหญ่นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยครับผมจะใช้ไม้ใหญ่นะครับไม้สามสิบเซนนะครับดูของเพื่อนๆสังเกตดีครับว่าของเราจะมีราคาขึ้นมาเลยนะครับถ้าเราใส่ไม้ใหญ่นะครับมันจะแตกต่างจากไม้เล็กนะครับ นี่ครับ ถ้าชิ้นเล็กผมก็จะใส่ห้าชิ้นนะครับ ถ้าชิ้นใหญ่ผมจะใส่ สี่ชิ้นนะครับ นี่ครับ ได้แล้วสี่ไม้ ต้นทุนมันมาปะ อืมไม่เกินห้าสิบบาทนะเพื่อนๆเนาะ นี่ หนึ่งโลเราเสียบได้แค่ประมาณเจ็ดไม้แล้วก็โอเคแล้ว ไม่ต้องกำไรเยอะนะครับตัวนี้เราเอาไปประกอบ ร้านเรานะครับ ไปประกอบร้านเรานะครับ นะครับ ก็ถ้ามันใหญ่เราก็เสียบสี่นะครับ ถ้ามันเล็กเราก็เสียบห้าแล้วแต่เพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะเอาไปทำกำไรเยอะกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าทางนู้นกำลังซื้อเขาสูงนะครับเนาะแต่บ้านผมกำลังซื้อมันไม่สูงครับ มันเป็นบ้านนอกเนาะ นะครับ ถ้าเป็นแถวโรงงานอ่ะเออกำลังซื้อดีอย่างเงี้ยโอเคนะครับทำเลครับ คนเดินเยอะๆเป็นโรงงานที่เขามีรายได้ประจำครับครับ ก็เสียบง่ายๆครับเอ็นแก้ว เอ็นแก้วตัวนี้ก็ซื้อได้ในกลุ่มเลยนะครับ เพื่อนๆที่ผมเคยบอกไปนะครับ กลุ่มอาหารทะเลแช่แข็งนะครับ ขายส่งจัดส่งทั่วประเทศ เพื่อนๆพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ คนรักหมึกอย่างเงี้ยครับ กลุ่มคนรักหมึกเดี๋ยวมันจะมีกลุ่มขึ้นมาเต็ม Facebook เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปซื้อของกันในนั้นเนาะผมจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในนั้นนะครับ ก็เวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อเจ้าที่มันถูกๆนะครับ ซื้อเจ้าที่เช็คเครดิตเขาด้วยนะนี่ครับไม้ใหญ่นะ เห็นไหมฝ่ามือได้กี่ไม้ของผมอะ ได้แปดไม้โอเคไหมโลหนึ่งแปดไม้ก็ร้อยหกสิบนะครับ ต้นทุนเรามาไม่ถึงห้าสิบเนาะ กำไรโลขายหมดนี้เราก็ได้กำไรร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ เนี่ยก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ กดติดตามนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมีเทคนิคดีๆมาบอกครับ ไว้เจอกันนะเพื่อนๆนะ บ๊ายบาย